คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ สายที่ 7 เสเอครับเสเอมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องขวัญผวากับจ่ามิ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณตาที่เป็นหมอลำครับแล้วก็ไปรับงานแสดงนึงมาจนมีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีที่แล้วครับ หมอลำขอข้าวมาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่ 7 กับสายของเสเอกันเลยครับสวัสดีครับเสเอแมวหาน้ำ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สบายดีนะครับเสเอ
ครับสบายดีครับผม
โอ้เราคุยกันเมื่อเดือนกรกฎาคมนู่นเลยเนาะ
ครับผม
นะฮะครั้งนี้มาพร้อมกับหนึ่งเรื่องครับที่เป็นเรื่องของคุณตาที่เป็นหมอลำหมอลำขอข้าวเป็นยังไงอะไรยังไงไม่รู้ต้องให้เสเอเล่าให้พวกเราฟังครับ
ครับ ได้ครับผมก็
ครับ
ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่แจ็คนะครับสวัสดีขุงขิงแอดเนยแล้วก็ชาวแก๊ง The Ghoster ทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรับฟังมาจากคุณตา
ครับ
จริงๆต้องเรียกคุณปู่แต่ว่าผม สนิทที่จะเรียกคุณตามากกว่าเพราะว่าคุณตาเนี่ยเป็น
อืม
ลูกพี่ลูกน้องของคุณย่าผมครับ
ครับ
นะครับแกชื่อตาหนูเนาะก็เรียกตาหนูก็แล้วกัน
ครับ
ตาหนูเนี่ยมีอาชีพเป็นหมอลำครับ
ครับ
หมอลำขอข้าวพี่แจ็ครู้จักหมอลำขอข้าวไหมครับ
ไม่รู้จักหมอลำขอข้าวรู้จักแต่หมอลำเฉยๆครับ
โอเค
อืม
หมอลำขอข้าวเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยในภาคอีสานเนี่ยครับพี่แจ็ค
อืม
ก็จะมีนักแสดงหมอลำเนี่ยที่
อืม
ถ้าเกิดเวลามีงานจ้างเนี่ยเขาก็จะไปตามที่เจ้าภาพมาจ้าง
ครับ อ่า
แต่ถ้าช่วงไหนที่ไม่มีงานจ้างเนี่ยเขาก็จะตระเวนไปทำการแสดงตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยครับ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เขาไปแสดงเนี่ยเขาก็จะแสดงฟรีนี่แหละ
ครับ
นะครับให้ชาวบ้านเนี่ยออกมาดู
อืม
แต่ว่าพอหลังจากเลิกการแสดงเสร็จเนี่ยพอเช้าขึ้นมาของอีกวันหนึ่งเนี่ยเขาจะตระเวนไปขอข้าวเปลือก
อ่าอ่า
ข้าวสาร ตามบ้านต่างๆในหมู่บ้านที่เขาไปแสดงอะครับ
อ๋อ ครับอ๋อ
โดยที่ว่าเขาคิดค่าจ้างเนี่ยเป็นข้าวสารคือแล้วแต่จะให้เลยให้เท่าไหร่ก็ได้หรือจะไม่ให้ก็ได้
อ๋อก็คือไปขอแหละอยู่ที่ว่าเจ้าของบ้านจะให้หรือว่าไม่ให้
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นการแสดง
ก็จะมีรถเข็น
อืม
มีรถเข็นแล้วก็มีกระสอบแล้วก็จะเข็นรถเนี่ยไปตามบ้านต่างๆเขาจะมียุ้งข้าวใช่ไหมครับของชาวบ้านเนี่ย
อ่า อ่า
เสร็จแล้วเขาก็จะตักข้าวเปลือกหรือบางทีบางคนก็ให้เป็นข้าวสารอย่างเงี้ยแล้วแต่จะให้อย่างเงี้ยครับ
อ่า โอเคก็คือทำการแสดงแลกกับข้าวสารหรือว่าข้าวเปลือก
ใช่ครับ
เข้าใจและหมอลำขอข้าวเออ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือลักษณะของหมอลำขอข้าวซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยอย่างผมตอนผมเด็กๆผมก็ยังทันยังมีโอกาสได้ดูหมอลำขอข้าวลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย ตาหนูเนี่ยแกก็จะมีอาชีพเป็นหมอลำอย่างที่ว่า
อืม
นะครับโดยที่ว่าถ้ามีงานจ้างก็ไปตามที่เจ้าภาพมาจ้างแล้วก็ถ้าช่วงไหนไม่มีงานจ้างก็เขาก็จะออกไปหาลำขอข้าวอย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ครับ
โดยที่วงหมอลำของตาหนูเนี่ยก็มัน ไม่ใช่วงใหญ่นะครับพี่แจ็ค
อืม
เขาก็จะออกไปกันประมาณสัก10 กว่าคนไม่ถึง20 คนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ตะเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ย ก็มันก็มีอยู่วันหนึ่งที่เขาไป ทำการแสดงที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
นะครับ พอไปถึงเนี่ย อันดับแรกเนี่ยเขาก็ต้องไปติดต่อเจ้าอาวาสที่วัดก่อน เพื่อที่ว่าจะไปขอใช้สถานที่ในการที่จะเปิดทำการแสดงหมอลำเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
หลังจากที่เข้าไปคุยกับหลวงพ่อเสร็จสรรพเรียบร้อยหลวงพ่ออนุญาตมาแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้รถเนี่ยวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปประกาศให้คนในหมู่บ้านรู้ว่า เดี๋ยวเย็นเนี่ยจะมีหมอลำนะ
อืม
เป็นหมอลำขอข้าวอย่างเงี้ย ให้คนในหมู่บ้านเนี่ยออกมาดูที่ลานวัดได้เลย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหลังจากทำการแสดงเสร็จก็ทางคณะหมอลำก็จะมาขอข้าวตามบ้านต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
ก็เอารถวิ่งไปประกาศอย่าง โอเคพอถึงเวลาคืนนั้น ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำการแสดงนะครับ
ครับ
ก็จะมีชาวบ้านเนี่ย ทยอยมาดูกัน ต้องบอกว่า ลักษณะของ ชาวบ้านในภาคอีสานเมื่อ30กว่าปีที่แล้วเนี่ยครับพี่แจ็ค
ครับ
คือมันมีความเป็นแบบเป็นชนบทแบบโอ้โหเงียบสงบห่างไกลอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็นานๆทีเนี่ยมันถึงจะมีมหรสพมีการแสดงอะไรประมาณแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลามีหมอลำมาแสดงแบบเนี้ย ชาวบ้านเขาก็จะดีใจมากเขาก็จะออกมากันเต็มเลยครับ
อืม
นะครับในขณะที่หมอลำเนี่ยเริ่มทำการแสดงประมาณสักเกือบ2 ทุ่มเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านทยอยมากันนั่งกันเต็มลานวัดแล้วครับ ก็ปูเสื่อปูสาดเนี่ยนะครับภาคอีสานเรียกปูสาดเนาะ
ครับ
ปูเสื่อปูสาดนั่งกันเต็มหน้าเวทีหมอลำแล้วก็ชมการแสดงของหมอลำไป
อืม
ซึ่งตาหนูเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ขึ้นเวทีแสดงในคืนนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ก็เล่นกันไปแสดงกันไปเรื่อยๆชาวบ้านก็ดูกันไปจนกระทั่ง หมอลำเนี่ยแสดงไปจนถึงประมาณสักตี 3คืนนั้น
อืม
พอตี 3เขาก็จบการแสดง
ครับ
นะครับก็เลิกการแสดงชาวบ้านก็ทยอยเดินทางกลับบ้านไปจนหมดแล้ว ทางฝ่ายของคณะหมอลำเนี่ยเขาก็เก็บข้าวเก็บของใช่ไหมครับแสดงเสร็จแล้ว
อืม อืม
ในระหว่างที่กำลังเก็บของอยู่เนี่ยก็ปรากฏว่ามีคุณตาคนหนึ่ง เป็นชาวบ้านนี่แหละแต่ว่า มาจากไหนไม่รู้เดินเข้ามาที่ด้านหลังเวทีหมอลำเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็มาติดต่อกับทางหัวหน้าวง ก็มาบอกว่าเนี่ยอู้ ชอบมากเลยทำการแสดงเนี่ยดีมากเลย
ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย ให้ช่วยไปแสดงต่อที่อีกหมู่บ้านหนึ่งได้ไหม
อืมอืม
ซึ่งหมู่บ้านที่ว่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละไม่ไกลกันมากหรอก
ครับ
พอดีว่าเขามีงานที่หมู่บ้านเนี้ยเขามีงานที่บ้านของคนนี้คนนี้คนนี้นะก็บอกชื่อมานะครับ
อืม อืม
เขามีงานแล้วอยากจะให้ไปแสดงต่อให้หน่อย โดยที่ว่า เหมือนกับว่าเขาเหมาอะครับ เขาเหมาก็คือให้ไปเล่นแล้วก็เขาจะจ่าย ข้าวเนี่ยเป็นค่าแรงให้
อืม
แทนการที่ว่าจะต้องไปเดินขอข้าวตามบ้านต่างๆก็เขาก็ตกลงกันที่ว่าให้ไปแสดงแล้วเขาจะจ่ายเป็นข้าวเปลือกให้10
ครับ
กระสอบ
อ่า
ทั้งพอหัวหน้าวง หมอลำเนี่ยได้ยินว่าได้รับค่าจ้างเป็นข้าว10 กระสอบเขาก็ดีใจ
อ่า อ่า
เพราะว่าปกติไปแสดงเนี่ยมันโอ้10 กระสอบนี่ถือว่าเยอะนะครับ
10 กระสอบเยอะมากนะ
เยอะฮะเยอะเพราะว่าโอ้โหมันไม่ได้เยอะขนาดเนี้ยทุกทีที่ไปแสดงอ่ะ
ครับ ปกติก็แล้วแต่บ้านว่าจะให้หรือไม่ให้ด้วยซ้ำถูกไหม
เขาก็เลย ใช่ครับใช่
เออเออ
แต่อันนี้เขาเสนอเลยว่าเหมาเลย10
ครับ
กระสอบเลยให้ไปเล่นเลย
ครับ
เขาก็เลยโอเคดีใจแล้วเขาก็ รับปากว่าโอเคเดี๋ยวจะไปแสดงให้
อ่า
ทีนี้คุณตาที่มาจ้างเขาก็บอกชื่อมานะครับว่าเวลาไปให้ไปบ้านของตานะตาชื่อนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปในหมู่บ้านแล้วไปถามคนในหมู่บ้านตรงนั้นใครก็ได้เขารู้จักหมดแหละ
อืม
แต่ว่า ไม่ต้องรีบไป เพราะว่าพอดีที่บ้านมันมีงานช่วงกลางวันช่วงอะไรเนี่ยมันจะยุ่งแขกไปใครมาคนจะเยอะ ให้ไปช่วงเย็นๆค่ำๆก็ได้สัก 6 โมงเย็นเนี่ยค่อยเข้าไปก็แล้วกัน
อืม
เดี๋ยวทางตาเนี่ยจะไปจัดเตรียมเวทีอะไรรอไว้
ครับ
นะครับโอเคก็คุยกันตกลงกันประมาณนี้เสร็จแล้วคุณตาแกก็เดินออกไปหายไป
อืมอืม
ทางฝ่ายของวงหมอลำก็เก็บของอะไรเสร็จก็พักผ่อนนอนหลับกัน
ครับ
นะครับ พอเช้ามาปุ๊บเขาก็ทำตามกิจวัตรของเขาปกติก็คือเข็นรถเข็นไปตามบ้านต่างๆแล้วก็ไปขอข้าวชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้านก็ให้ข้าวมา ทีนี้มันก็มีบางบ้านที่ถามว่า แล้วคืนนี้วงหมอลำจะไปเล่นที่ไหนต่อล่ะ
ครับ
ก็มีคนถามอย่างเงี้ย ทางฝ่ายของหัวหน้าวงเขาก็ตอบว่าอ๋อพอดีมีคนมาจ้างแล้วเมื่อคืนเนี่ยเขามาติดต่อแล้ว
อืม
ให้ไปเล่นที่หมู่บ้านเนี้ย หมู่บ้านเนี้ยใกล้ๆนี่แหละก็ตอบไปอย่างเงี้ยนะครับ ทางชาวบ้านที่ถามเขาก็ทำหน้างงๆนิดนึงอ่ะพี่แจ็ค
อืม
ว่าอ้าวพอจะไปเล่นที่หมู่บ้านนี้เขาก็แบบทำหน้าตื่นๆแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ
ครับ
เขาก็ตักข้าวให้ตามปกติแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยได้ข้าวอะไร กลับมาก็มาพักผ่อนอยู่ที่วัด ก็ นั่งนั่งนอนนอนอะไรพักผ่อนกันไปเพื่อรอเวลานะครับ
อืม
จนกระทั่งได้เวลาประมาณสัก5 โมง 6 โมงเย็นเนี่ยตามที่นัดหมายเนี่ยเขาก็ออกเดินทางไปที่หมู่บ้านที่ว่าเนี่ย
อืม อืม
โดยที่เมื่อคืนเนี่ยทางคุณตาที่มาจ้างเขาบอกทางไว้แล้วว่าให้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็เดินทางไปกันนะครับ พอไปถึงเข้าเขตหมู่บ้านที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นเวลาแบบโพเพโพเพกำลังจะมืดพอดีอย่างเงี้ยครับ ก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาต้อนวัวต้อนควายเดินเข้าคอกเดินกลับบ้านอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เข้าไปถามชาวบ้านว่า บ้านของคุณตาคนเนี้ยชื่อนี้อยู่ตรงไหนครับ
อืม
พอดีวงหมอลำจะมาทำการแสดง ทางชาวบ้านเขาก็บอกทางให้เขาบอกอ๋อนี่นะตรงไปตรงนี้เลี้ยวขวาตรงนี้เดี๋ยวก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เดินทางไปตามที่ชาวบ้านบอก
อืม
พอไปถึงปุ๊บที่บ้านของคุณตาปรากฏว่าเขามีงานอยู่จริงๆครับ งานที่ว่าเนี่ยคือเป็นงานศพครับพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
เป็นงานศพ
ครับ
มีชาวบ้านอะไรมีญาติๆของเจ้าภาพเนี่ยมาช่วยงานกันอยู่สัก10 กว่าคนเนี่ย
ครับ
ก็เดินกันไปเดินกันมาแล้วก็มีศพตั้งอยู่ แล้วก็มีเครื่องเสียงมีอะไรที่เขาเปิดในงานศพอยู่
อ่า
นะครับ ก็เข้าไปติดต่อกับทางบ้านเจ้าภาพว่าเนี่ย จะมา เล่นหมอลำจะมาเล่นมาทำการแสดงที่บ้านนี้ ทางเจ้าภาพเขาก็งงครับ
ครับ
เขาก็เอ้าหมอลำมาได้ไงมาจากไหน
เออเออ
ใครไปติดต่อนะครับเจ้าภาพนี่เป็นผู้หญิงนะฮะเจ้าของบ้าน
เออ ครับ
ใครไปติดต่อให้มาแสดง หัวหน้าวงก็บอกว่านี่ไงคุณตาคนนี้คนนี้เป็นคนติดต่อมาแกไปจ้างไว้เมื่อคืนเนี่ยให้มาเล่น
อ่า
แล้วก็จะให้ค่าจ้างเป็นข้าวสาร เป็นข้าวเปลือก10 กระสอบ
ครับ
นะครับ พอ ผู้หญิงคนนี้ได้ยินว่าเป็นคุณตาคนนี้ไปจ้างมาเนี่ยเขาร้องไห้โฮเลยครับ
อืม
เขาปล่อยโฮเลยแล้วเขาบอกว่า
อืม
คุณตาที่ว่าเนี่ยเป็นพ่อเขาเอง
อ่า
แล้วพ่อเขาเนี่ยตอนนี้ก็นอนอยู่ในโรงเนี่ย
อ่างานศพ คุณพ่อ
เป็นงานศพของคุณพ่อก็คือคุณตาเนี่ยที่ไปจ้างหมอลำ
เออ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  เออ ครับครับ
อุ้ยทางวงหมอลำเขาก็ตกใจกันเฮ้ย อุ้ย คุณตานี่แบบ เสียชีวิตไปแล้วอะแต่ว่า
อืม
ไปจ้างหมอลำมา ทีนี้ทำยังไงอะถ้าเป็นพี่แจ็คพี่แจ็คจะเล่นต่อไหมครับ
โอ้โห มันไปถึงตรงนั้นแล้วถ้าเป็นผมเหรอ ผมเอาผมแบบพูดแบบแมนๆผู้ชายเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่เล่นครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ไหวหรอก
ทีนี้
มันไม่ไหวหรอก
คือก็รู้แล้วว่าคนที่มาจ้างเนี่ยคือเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับ
เออ เออ เออเออ
ในวงเขาก็มาปรึกษากันนะว่าเฮ้ยเอาไงดีพวกเรา
เออ
แต่สุดท้ายเขาก็คุยกันว่า
อืมอืม
คุณตาเขาคงอยากดูจริงๆแหละ
เออเออเข้าใจ
เขาถึงไปจ้างเรามาเขาคงชอบจริงแหละ
ครับ ครับ
ไหนๆก็ไหนๆมันมาถึงแล้วเนี่ยเราก็เล่นให้เขาหน่อยแล้วกัน
มาแล้วเล่น เอออย่าเอานิสัยผมไปใช้เลยจริงๆ <laughs> เออเออ
ครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเล่นให้ครับ
ครับ เออเออ
โดยที่ว่าทางเจ้าภาพเขาก็รับปากว่าเขาจะให้ค่าจ้างเป็นข้าวเปลือก10 กระสอบตามที่คุณตาบอกไว้นั่นแหละ
ครับครับ
ก็ขอให้เล่นให้คุณตาดูหน่อยกันแล้วกันเขาพูดงี้นะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเขาก็จัดแจงทำเวทีอะไรชั่วคราวขึ้นมา แล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เริ่มทำการแสดงครับพี่แจ็ค
อืม
ประมาณสัก 2 ทุ่ม
ครับ
วงหมอลำก็เริ่มแสดงไป ทีนี้ ในตอนที่เขาเริ่มทำการแสดงเนี่ย คนที่มาดูเนี่ย ก็มีเฉพาะคนที่อยู่ในงานเนี่ย
ครับ
ในบ้านเนี่ยที่เขาเดินไปเดินมาเนี่ยแค่10 กว่าคนแค่นั้นเอง ที่มานั่งดูการแสดงของวงหมอลำไม่มีชาวบ้านที่อื่นอะไรใครมาไม่มีเลย
ครับ อ่า
มีอยู่แค่นั้นน่ะ10 กว่าคนที่อยู่ในงานนั่งดูอยู่
อ่า
โอเคก็ไม่เป็นไรกันในเมื่อมันเป็นงานเหมา
ครับ
จะมีคนดูเท่าไหร่เขาก็แสดงไปใช่ไหมครับ
อืมอืมอืมถูก
เขาก็ทำการแสดงไปเรื่อยๆพี่แจ็ค เวลามันผ่านไปประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
อืม
อยู่ดี ทางวงหมอลำที่แสดงอยู่ เขาก็เห็นคุณตาเนี่ยมานั่งดูครับ
ครับ
เจ้าของหัวหน้าวงเนี่ยจำได้ว่าเป็นคุณตาเนี่ยที่เสียชีวิตไปเนี่ย
อืม
มานั่งดูแล้วปะปนอยู่กับกลุ่มของญาติๆที่เขานั่งดูกันน่ะ โผล่มาตอนไหนไม่รู้เห็นอีกทีคือมานั่งอยู่หน้าเวทีแล้ว
อืม
เขาก็ตกใจอะครับเฮ้ย คุณตา ร่างของคุณตาเนี่ยนอนอยู่ในโลง
ครับ
แต่ตอนนี้เห็นตัวแกเนี่ยมานั่งดูอยู่ เกาะขอบหน้าขอบเวทีเลย
อืม
ก็ตกใจก็ แต่ก็ ด้วยยังไงด้วยสปิริตของนักแสดงอะไรยังไงอ่ะ
ครับ
เขาก็เล่นกันต่อ เขาก็ฝืนเล่นต่อไปอ่ะคุณตาอยากดูก็ในเมื่อเรามาเล่นให้คุณตาดูแกก็มาดูแล้วนี่ไงก็เล่นกันต่อไปนะครับ
อืม ครับ
จนกระทั่งวันนั้นก็เล่นกันจบที่เวลาประมาณสัก ตีสอง ครับ
อืม
ตีสองก็เลิกการแสดง ผู้คนที่นั่งดูอยู่ก็แยกย้ายคุณตานี่ก็หายไปแล้ว นะครับพอเสร็จปุ๊บเก็บข้าวเก็บของอะไรเรียบร้อยทางเจ้าภาพก็บอกว่าโอเค ก็เดี๋ยวให้ไปพักผ่อนตรง ใต้ถุนบ้านเขาจะเป็นบ้านยกพื้นสูงใช่ไหมฮะมีใต้ถุนโล่งๆเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าให้ไปนอนตรงเนี้ยพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเดี๋ยวเขาก็จะตักข้าวให้นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ครับโอเค ทางวงก็พากันไปนอนอยู่ที่ใต้ถุนบ้านของเจ้าภาพบ้านงานเนี่ยนะ
ครับ
ก็นอนหลับกันไปต่างคนก็ต่างหลับเพราะว่ามัน2 คืนติดกันใช่ไหมครับก็เหนื่อยกันนะ หลับไป นานสักเท่าไหร่ไม่รู้
อืม
พี่แจ็ค
อืม
จนกระทั่งมันน่าจะเกือบเช้าแล้วล่ะ
ครับ
เริ่มมีแสงลางๆแล้วล่ะ ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องกรี๊ดเนี่ย
อ่า อ่า
ทุกคนก็ตื่นตกใจขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร ปรากฏว่าคนที่ร้องกรี๊ดขึ้นมาเนี่ยเป็น หนึ่งในหางเครื่องของวงหมอลำครับ
ครับ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กรี๊ดขึ้นมา
ครับ
ทุกคนก็ตกใจเข้าไปถามเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหางเครื่องเนี่ย เขาก็เหมือนกับ น้ำตาไหลพรากแล้วก็เอามือชี้ขึ้นไปบนตัวบ้านนะที่เขานอนอยู่ใต้ถุนกันนะชี้ให้ดู
อืม อืม
ทุกคนก็หันแหงนมองขึ้นไปดูปรากฏว่ามันเป็นบ้านร้างพี่แจ็ค
ครับ
มันเป็นบ้านที่แบบ มันผุพังมันเก่าหลังคาก็เปิดเปิงข้างฝาก็ทะลุ
อ่า เฮ้ย ฮะ อ่า
ฝ้าอะไรก็แบบคือมันบ้านร้างเลยอ่ะไม่มีคนอยู่
ครับ ครับ
สภาพแบบไอ้ที่เขาเห็นเมื่อคืนที่ว่ามันมีงานศพมี
อ้าว อ้าว
ไฟมีคนพลุกพล่านเนี่ยไม่มีครับ
อ้าว ครับ
ตรงที่เขานอนอยู่เป็นบ้านร้างเลยครับ
อ้าวเวรกรรม
ทุกคนก็เอ้า เวรกรรม <laughs> ตายแล้วนี่เราโดนผีหลอกอ่ะ
อ่า
โดนผีหลอกนอกจากจะโดนผีคุณตาหลอกให้มาแสดงแล้ว ไอ้สิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืนมันคืออะไรอ่ะ
อ่า
อู้ทุกคนก็ตกใจเก็บข้าวเก็บของรีบขึ้นรถใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็รีบขับกันออก มาจากบ้านหลังนั้น
อ่า
แล้วก็เส้นทางที่เขาขับออกมามันจะต้องผ่านบ้านของชาวบ้านคนอื่นๆในหมู่บ้านเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็เป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่หรอกครับมีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนหรอก
อืม อืม
แต่ที่มันน่าตกใจมากกว่านั้นพี่แจ็ค บ้านต่างๆที่เขาขับผ่านเนี่ย
อ่า
บ้านทุกหลังเป็นบ้านร้างครับ
อ้าว ทั้งหมู่บ้านเหรอ
คือหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านร้างครับ
อ้าว
ไม่มีใครอยู่พี่แจ็ค
ครับ
จนเขาขับออกมาจนพ้นเขตหมู่บ้านจน เลยออกไปเนี่ย
อืม
เขาถึงได้รู้ว่าไอ้ที่เขาไปอยู่เมื่อคืนเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านร้างที่มันแบบอยู่ในป่าเลยอ่ะ
อ่า
แล้วไม่รู้ไปได้ไงแล้วก็
โห
ไม่สนใจแล้วเขาส่งข้าวสารอะไรตอนนี้คือไม่ทำการแสดงไม่ไปไหนต่อแล้วเดินทางกลับบ้านเลย
โห อ่า
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ตาหนูเล่าให้ผมฟังเรื่องของหมอลำขอข้าวครับ
คือคงอยากดูแหละ
ครับ
คงอยากดูแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย ไปชวนมาไปเหมือนจะไปจ้างมาเล่น
ครับ
หลอกซ้ำหลอกซ้อนแต่อย่างน้อยก็ถือว่ามันก็น่ากลัวมันก็น่ากลัวนะแต่ด้วยแบบ เออถือว่าทำบุญอะ ใช่ป่ะ
ทำบุญแบบนี้ก็
เออถือว่าทำบุญ
ไม่ไหวเหมือนกันครับพี่แจ๊ค
นะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ดีหรอกที่จะไปหลอกคน เวลาเป็นเงินเป็นทองอ่ะเป็นการเป็นงานนะถูกป่ะเขามีโอกาสที่จะไปรับอะไรอย่างอื่นไปรับงานอย่างอื่นที่มันจะเกิดรายได้ได้แต่เนี้ยดูเหมือนว่าโอ้โห
ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าเอาเป็นผีอยากจะมาจ้างคือผลสุดท้ายจ้างแล้วเนี่ยก็ให้อะไรตอบแทนหน่อยก็ได้แต่นี่คือไม่ได้อะไรเลย
ใช่ครับ
โอ้โห ใจร้ายบาปกรรมนะเอาจริงๆเกิดมีคนในวงหัวใจวายตายขึ้นมาใครรับผิดชอบ ใช่ไหม
โอ้ตอนนั้นเขาพักวงไปหลายวันเลยครับไม่กล้าออกแสดงที่ไหนเลยฮะเป็นเดือนเลยครับ
เสียรายได้ไปอีก
ครับ
เออเห็นไหมผมถึงคิดว่าตอนแรกเนี่ยคือ ถ้าเป็นผมผมไม่เล่น ผมใจฝ่อแล้วโอ้โห
ครับ
ผมว่าเออไม่เล่นอ่ะ อย่างเงี้ยเอานิสัยผมไปใช้ได้
ครับ
<laughs> โอเคเสเอนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของหมอลำขอข้าว
ใช่ครับ
ที่มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก30กว่าปีที่แล้วขอบคุณมากวันนี้เสเอที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน นะฮะก่อนจะจากกันไปเอาฝากแมวหาน้ำซะหน่อย
ครับพี่แจ็คครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ขออนุญาตฝากชาวแก๊ง The Ghoster นะครับ
อืม
ใครที่ยังไม่มีแมวเป็นของตัวเองนะครับก็
อืม
ลองเข้าไปดูในเพจแมวหานน้ำ
อืม
แมวแล้วก็หานสะกดด้วยนอหนูนะครับหอหีบสลานอหนูและก็น้ำครับ
ครับ
ของที่บ้านผมเนี่ยจะทำเป็นฟาร์มแมวชื่อเพจแมวหานน้ำ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีน้องๆแมวเนี่ยนะครับหลายๆพันธุ์ก็มี British Shorthair มี Scottish Fold American Shorthair แมวขาสั้นอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืม
ตอนนี้จะมีน้องแมวที่ พร้อมจะย้ายบ้านทำวัคซีนครบแล้วอยู่ประมาณสักไม่กี่ตัวนะครับ
ครับ
โอกาสทองรีบรีบจับจองกันเข้ามา มีประมาณสัก
เออ
3-4 ตัวขาสั้น3ตัวขายาว1ตัวนะครับอันนี้คือคอกที่พร้อมย้ายแล้วส่วนคอกอื่นๆเนี่ยก็ต้องรออีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
ครับ อ่า
ทำวัคซีนแล้วถึงจะพร้อมย้ายบ้าน
อืม
ก็พิเศษเลยครับถ้าเกิดบอกว่า ทักเข้าไปในแชทของเพจนะครับแล้วก็บอกว่ามาจาก The Ghost เนี่ย
ครับ
ราคาพิเศษครับแบ่งๆกันเลี้ยงเลยครับผม
โอ้โห อ้าวใครอยากจะเป็นทาสใครอยากจะเป็นทาสเขาเชิญ
ครับฝากด้วยครับ
นะ ต้องทำใจในการเป็นทาสก่อนนะแล้วก็เวลาจะเลี้ยงสัตว์ชนิดใดก็แล้วแต่ ถ้าคิดจะเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงให้ตลอดรอดฝั่ง อย่าเลี้ยงแค่ตอนที่เขายังตัวเล็กน่ารักน่ารักพอโตขึ้นเห็นว่าโอ้เขามันไม่น่ารักเหมือนตอนเขาเด็กๆอยู่แล้วปล่อยเขาทิ้งๆขว้างๆอย่าทำแบบนั้น จะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าโลกของเขามีแค่เราเท่านั้น นะต้องมีเวลาต้องศึกษาในการเลี้ยงด้วย
ใช่
เนาะ
ใช่ครับ
โอเคได้ครับเสยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกัน
ครับ ขอบคุณมากครับพี่แจ็คครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับ
Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ